สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา สาธิตวิธีการปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ ตามแบบฉบับของผมครับ ปลูกแบบง่ายๆนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี่คือแปลงท่อนพันธุ์นะครับ ที่เราปลูกไว้ตั้งแต่นานนะครับ โดยวิธีการขุดหลุมฝังนะครับ ส่วนวันนี้เราก็จะมาปลูกแบบ น้ำตมนะครับ โดย ไม่ใช้รถไถนะครับ นี่อุปกรณ์ของเราก็จะมีคาดมีเครื่องตัดหญ้า แล้วก็ อุปกรณ์ ใบมีดตัดหญ้า แล้วก็โรตารี่ปั่นหญ้านะครับ เป็นโรตารี่สำหรับ ใช้กับ เครื่องตัดหญ้านะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะตัดหญ้านะครับ ให้เตียนก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้คาดโกยหญ้าออกให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เพื่อจะ ทำการปั่นโรตารี่นะครับ โรตารี่นี้จะปั่นลงไปในดินประมาณสัก ไม่เกิน5 เซนนะครับ ปั่นพรวนดิน ปั่นพรวนตอหญ้าที่ยังเหลืออยู่นะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะ เอาน้ำใส่นะครับ แล้วมันก็จะเป็น น้ำตม นะครับ แล้วก็เอาท่อนพันธุ์มาโรย แล้วก็ย่ำๆแล้วก็เป็นการแล้วก็เสร็จนะครับ ก็จะมาดูวิธีการปั่นโรตารี่นะครับ ครับก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในพื้นที่ประมาณ เกือบ20 ตารางเมตรนะครับ เครื่องก็ หนักพอสมควรนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาน้ำเข้านะครับเอาไปลากสายยางมา เปิดน้ำใส่ คราวนี้เราก็เอาน้ำมาใส่นะครับ พูดผิดนะครับ ปล่อยน้ำในจุดที่ต่ำก่อนนะครับ ขยับมาด้านนี้หน่อยด้านซ้าย ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเต็มพื้นที่ของเรานะครับ ในระหว่างที่รอน้ำนะครับ เราก็มา เก็บเกี่ยวท่อนพันธุ์ รอนะครับ หวานสกอร์เปียน เสร็จแล้วก็เอาท่อนพันธุ์โรยครับ เอาโรยให้มันหนากว่านั้นหน่อย เนี่ยโรยได้เท่านี้
โอ้ ไก่มันบกแล้วนี่
สองมือครับสองมือ จับสองมือหอบสองมือครับ ทำให้มันคือๆหน่อยสิ ก็โรยไปนะครับ โรยแล้วก็เดินย่ำไปย่ำมาก็ เป็นการเสร็จในวิธีการปลูกหญ้าแพงโกล่า ตามแบบฉบับของผมนะครับ ปลูกไว้เพื่อทำพันธุ์ เพราะว่าเราไม่มีพันธุ์เป็นจำนวนมาก เราก็เอาทีละนิดทีละ10 ตารางเมตร20 ตารางเมตรนะครับ ในพื้นที่ใกล้บ้านที่มีน้ำนะครับ ปิดน้ำไป